สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างเนส ดี ไอ วาย Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูในส่วนของระบบโซล่าเซลล์ที่ช่างเนสได้ติดตั้งไว้นะครับ ก็คือในส่วนของชุดนอนนาข้างหลังนี้แล้วนะครับผมช่างเนสได้ติดตั้งไปเมื่อประมาณ เจ็ดหรือ แปด เดือนที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมมาตรวจเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ต่อร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมทีวี หรืออะไรต่างๆนะครับ ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่หรือไม่นะครับผม เดี๋ยวช่างเนสจะพาทุกคนนะครับ เข้าไปดูข้างในนะครับว่า ชุดโซล่าเซลล์ของช่างเนสนี้ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับผมใช้ในระบบอะไรนะครับผม ไปดูกันเลยครับสำหรับหลอดไฟนะครับที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมหลอดไฟเป็นหลอด สิบสอง โวลต์ทับแปดสิบห้า โวลต์ ดี ซี แอล อี ดี นะครับผมเป็นหลอด ปิงปองเล็กๆนะครับขนาด เก้า วัตต์นะครับผมด้านข้าง เก้า วัตต์นะครับข้างในบนตัวบ้านอีก สอง หลอดนะครับรวมกันเป็น สี่ หลอดนะครับผม สำหรับแผงนะครับแผงโซล่าเซลล์ที่ได้ติดตั้งไปก็จะเป็น แผงโซล่าเซลล์ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับผมเป็นแผงโพลีนะครับผมใช้แค่แผงเดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูว่าข้างในใช้อะไรบ้างนะครับผม ในส่วนของระบบทีวีนะครับผม ที่บ้านสวนหลังนี้ได้ติดตั้งไว้ก็จะเป็น ชุดจานดาวเทียมเป็นระบบ เค ยู Band นะครับผมนี่นะครับ ที่เห็นข้างล่างนี่ก็น้าๆช่างเนสนะครับที่เขาได้มาตัดหญ้านะครับผมที่บ้านสวนนะครับ นี่ครับหลอดไฟด้านข้างนะครับผมเป็นหลอดปิงปองนะครับ ข้างบนก็สองหลอดข้างล่างสองหลอดนะครับผม สำหรับระบบโซล่าเซลล์ที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ที่ได้เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นงานไทยสร้างนะครับก็ สั่งมาจาก Lazada นะครับผมเป็น บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ เอามาประกอบ หม้อแปลงตรงนี้ก็เป็นของ ยู พี เอส นะครับ ก็ประมาณสักแปดร้อยวัตต์นะครับผม บอร์ดข้างล่างสองบอร์ดนี้เป็นบอร์ด step up นะครับ นี่นะครับผม เพื่อใช้ในเวลา ถึงหน้าเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับก็มี การตั้งแมลงนะครับผมตั้งแมลงมันตั้งแมงจีซอน หรือ ตั้งนกนะครับก็จะใช้ ดึงไฟจากระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมไปกลางทุ่งนานู่นนะครับผมซึ่งมันไกลนะครับประมาณสัก หก หกสิบ เมตร เจ็ดสิบ เมตร แปดสิบ เมตรได้แล้วครับผม ก็จะต้องใช้ในส่วนของบอร์ด step up ดันไฟไปให้ถึงนะครับผมถ้าไม่ใช้นี่ไฟกำลังจะตกนะครับเพราะว่าไฟ ดี ซี จะไม่เหมือน เอ ซี นะครับ ไฟ ดี ซี นี้ถ้าใช้สายในระยะยาวๆแรงดันเขาจะ drop ลงนะครับผมจะไม่เหมือนกับพวก เอ ซี นะครับ ถ้า เอ ซี จะไม่เป็นไรนะครับผมก็ต้อง ใช้ในส่วนของบอร์ด step up นะครับ ในส่วนตู้ control นะครับผมก็จะมีในส่วนของ charger นะครับผม charger ที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น charger ขนาด สามสิบ แอมป์นะครับผม เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับยังไม่ใช่เป็น เอ็ม พี พี ที นะครับผม boost กระแสยังไม่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับเมื่อช่างเนสดันขึ้นนะครับผม ก็จะโชว์ในส่วนของไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้นนะครับผม ก็จะจ่ายออกมาจากปลั๊กตรงนี้นะครับ นี่ครับผม เสียบพัดลมได้นะครับพัดลมก็ พัดลมตรงนี้ก็ใช้เป็นพัดลม เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่นะครับผม ใช้งานตอนกลางวันตอนกลางคืนได้ยาวๆเลยนะครับ มีวิทยุนะครับวิทยุก็เสียบฟังได้นะครับผม การน้ำร้อนที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมก็ ใช้งานได้นะครับ เอาเสียบกับปลั๊กตัวบนนี่นะครับผม ก็ร้อนนะครับประมาณ สิบ นาทีก็ร้อนนะครับ น้ำเต็มนี่นะครับผม ช่างนี้ได้ได้ทดสอบไว้ประมาณ สิบ นาทีนะครับผม สำหรับระบบทีวีนะครับก็ เป็นทีวี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ก็ใช้งานผ่าน หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผม ถูกแปลงออกมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเพื่อใช้กับ กล่อง พี เอส ไอ นะครับผม เสียบเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับออกเป็น วี จี เอ นะครับผม ก็ใช้งานได้นะครับ จะประหยัดกว่า ทีวี จอนูนนะครับผม ขนาดประมาณสัก สิบแปด นิ้วนะครับผมเนี่ย ก็มีของอยู่แล้วนะครับก็เลยเอามาติดไว้นะครับผมก็ใช้ได้นะครับ นี่นะครับผม ใช้งานสบายๆนะครับผมสำหรับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี่ช่างเน็ตได้ใช้เป็นแบตรถยนต์นะครับผมขนาด แปดสิบ แอมป์ สี่ลูกด้วยกันนะครับเอามาอนุกรมกันสองนะครับผมอีกสองก็มาอนุกรมกันแล้วก็จับมาขนาดนะครับก็จะได้อยู่ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์นะครับ
ใจมาว่า เรื่องที่มันมันเดี๋ยว ถ้าน้ำบนมีเนี่ยน้ำลุ่มนี้ต้องทางมันมันได้ถึงไป
มามาตึงนี้ มันจึงไหม
เออ
บนนี้น้ำลุ่มมันจำ
มันถึงไปถึงมันมันต้องทางมันมันก็ถึงไปผมก็เลยเออจำได้อยู่ผมก็เลยเปิดขึ้นดอน
นี่นะครับเป็นหลอดไฟปิงปองที่ช่างเนสได้ติดตั้งไว้นะครับผม
ขึ้นดอนไปว่าผมอ่ะ
ยิงปิ๊ก
สว่างมากนะครับ
ปิ๊กขึ้นนอนอย่างเดียว
ก็ผมก็พี่ขึ้นดอนอ่ะแล้วขึ้นดอนว่ะถ้าแห้วตีนั่น
นี่นะครับ
ปิ๊กว่า
ถ้ามันย่ำแล้วปั๊บ
เออ
ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออเออ ยิงเอามาง่ายครับ
เออเดี๋ยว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 จะเอามา
ไอ้อย่างมาพอตัว ตัวยางอ่ะ
พอตัวย่างอะเนาะ
เออ
อ่า
เอาไว้
อันส่วนมากไปแห้วคอแห้วคอนี่มีโอกาสเออบ่มีเล็กเลย
เป็นเล็กนี่ครับ จะเล็กนี่นะ
บ่มีเล็กเลย
เป็นอย่างไรไม่เลยนะ
กันนั้นเนาะ
ก็เป็นไม้กับเจียก
เออ
ไม้กับเจียก
แฝงบวงไว้อีก
เป็นบวงไว้ ถ้ามันย่ำปุ๊บหมายความว่า
ดีขึ้นมันดีขึ้นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่น
มันก็เหมือนกับฟันที่เขาเอาก้างไม้ไว้ จะได้มันมันไปย่ำใส่มันอย่าง
เออ
เอ่
เออ
อมันก็จะมี
มัน
มันก็มีลิมของมันเนาะ
เออมันต้อง
มันคล้ายๆเอามา แกะไว้แล้วมันย่ำมันก็ดีดขึ้นดีดลุก
แม่นถ้าถ้ามันผ่านตรงนั้น
ไอ้
มันผ่านตรงนั้นอีจ้อ
วันพุธวันพุธแค่ไหนมาไอ้แบบ
อ่าได้ได้เดี๋ยวจัดให้
ไอ้จะใกล้พอมาแล้วอย่ามาแปลงดักดักนกเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้
ไอ้เอากับฟันน่ะใส่มันนี่น่ะแต่ว่าได้ตัว
ขนาดผมไปดักขนาดผมไปดักขว้างนายเลยเมื่อตอนแรกนะ สี่หลัง แล้วผมได้ไปยื้อมัน
เออ
บางทีว่าแค่ไผ่มูว่ะ อันหนึ่งตีนนก เขาอันหนึ่งนกควักเหลือขา
เออ
ทำอันเหรอ ทำอันก็จะเป็นนกคนพูดนี่เหลือขา แล้วก็สี่อันนั้นได้สาม
บอกไอ้คนแล้วนะ บายศบายศวันนั้นอู้กันกำไรเนาะมันมีนะ
นี่
แต่แมลงนี่มันซื้อเล็กไหมอย่างพวกมันมาแปลงอย่างพวกแอ
เออมันมันจะเป็นกับฟันตรงกว้างมันจะบุก
กับฝัน
มันอาหารมันซื้อมากี่ละเล็กหนามันแปลงฮะละ
ไกลแบบว่า กะ
แล้วก็ อะไรเพิ่นแห้วนี่นา ได้ไกลก็ได้
เออ
อ่านะได้เห็นก็ได้
เออ เออไปมาเอาเคี้ยวตัวใจไหม
เห็นก็ได้ไกลก็ได้แต่ว่าเขาต้องเปลี่ยนถ้าว่าเอาเห็นนะเขาต้องใช้สลิงเพราะว่าเห็นมันครบ
อืม เออ
พอเขาเอาเจียวในแพทเดียว
เออ
แล้วก็ไก่ทำไม อันนี้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนอย่าง
เออ
รับรองเลยอ่ะป้าบเลย
ไปแล้ว เออบอกไอ้คนแล้วนะ
ติดจำยังเลย
บายศบายศวันนั้นมันว่ามัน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 ไม่มีสูตรควงเต็มนี่นี่
วงตีนี่ถ้าย่ำอะไรก็คือ
เอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อเคี่ยวมาไอ้อัน
บอกพลาดเลย
คู่ไทยใช่ไหมเคี่ยวมาอัน
เดี๋ยวจะแปลงเฮ้อ
เออไอ้อย่ามาดักไก่ดักนกคนนี้พอหรอก
เดี๋ยวจะแปลงเฮ้อ ก็ไก่ก็ถึงได้
เออ
แต่ไก่ป่านี่มันมีข้อเสียอย่างเดียว ไก่ป่านี่หูดังมันดี มันจะใช้เวลากว่าอย่างอื่น
เออ
นกคงนกเขาพวกนี้มันมีหูดังหูดังมันมีแต่มันช้า
เออ มันนักระบาดมีเป็นร้อยๆเลยนะ
เออ และอันที่ว่าไก่ปลานี่ย่ำแต่นะแต่ว่าอันที่ยากก็คือว่าคือใช้เวลาเมื่อมัน
หมู ไอ้เปิดพอ
ก็โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอของระบบโซล่าเซลล์ที่ช่างเนสได้ติดตั้งไว้นะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์หรือจะแชทมาสอบถามใน การติดตั้งต่างๆ ติดตั้งยังไงทำยังไงไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ inbox มาถามช่างเนสได้นะครับผมเดี๋ยวช่างเนสจะ ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับผม
เข้าผมก็
สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในระบบโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างเนสด้วยนะครับ เพื่อช่างเนสจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปให้
น็อตก็แม่
ทุกคนได้ดูกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเนสขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แม่เนาะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ